ผลไม้รังผึ้ง นี่ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผม ที่อยู่ในมือพี่โจนี่ก็สับปะรดครับเพราะว่าวันนี้พี่โจจะใช้สับปะรดเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการทำชิ้นงานวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกระดาษโปสเตอร์ครับเอามาทำเป็น เหมือนกับสับปะรดจำลองหรือถ้าเกิดใครยังไม่มีวัสดุอุปกรณ์อะไรเลยตั้งใจดูให้ดีถ้าเรารู้ขั้นตอนเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเอาไปทำทีหลังก็ได้นะครับผมอ่ะแต่ว่าเจ้าสับปะรดตรงนี้เนี่ย ยังทานไม่ได้ต้องเอามาเป็นแบบก่อน เห็นแล้วเปรี้ยวปากรู้สึกแค่มองเห็นก็รู้แล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง เราติดตามสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับผมตอนนี้พี่โตตัดกระดาษออกมานะครับสังเกตดีๆนะฮะนี่เป็นกระดาษสีคนละสีกันนะครับอันนึงเป็นสีเหลืองเข้มหน่อยอีกอันนึงเป็นสีเหลืองที่สว่างกว่ากันหน่อยนึงความยาวเนี่ยแล้วแต่เลยระยะความกว้างจะใช้แบบนี้ครับขนาดมันจะเป็นมาตามไม้บรรทัดนี่เนาะ4แถบนะครับ อีกสีหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้นี่ครับเทปกาวสองหน้าแบบเส้นบางเฉียบทำงานบนสีอ่อนก่อนแล้วกันนะสีเข้มรอไว้ก่อนนะครับสีอ่อนเราจะแปะขอบด้านข้างอย่างนี้ครับ ขอบด้านข้างทั้งสองข้าง ด้านข้างเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ ตรงกลางครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับสีอ่อนนะครับเราทำงานแบบนี้สีเข้มกว่าเราจะติดสลับกันคราวนี้เรามาตรงกลางตรงนี้ และอีกหนึ่งเส้น แปะสลับช่วงกันอย่างนี้นะครับเราก็ทำมาหลายๆอันทำมาหลายๆชิ้นแล้วก็แปะประกบกันครับ สีเหลืองเข้มอย่างนี้นะครับแปะสองแถบ วางซ้อน แล้วเอามาแปะประกบติดกันเลย แกะเทปกาวสองหน้าออกนะครับ แล้วก็มาประกบกัน แปะให้มันติดพอดีกันนะครับ ก็ทำสลับกันไปอย่างนี้นะครับ2ชั้น3ชั้น4ชั้นเอามา สัก สีละ5แผ่นแล้วกัน5 5แล้วก็มาวางซ้อนกันอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมานะครับ ซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะได้ความหนาเพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตรงไหนเราอยากจะได้อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวตัดออกมาแล้วก็เดี๋ยวมีมาประกบกันได้อีกนะครับมันจะเพิ่มความหนาเข้าไปได้เรื่อยๆ พี่ตัวมีอันที่เดี๋ยว แปะซ้อนกันเดี๋ยวอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันให้ดูนะฮะ โอเคนะครับผมอ่ะอันนี้พี่โตก็แปะ ประกบประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดครับตัดให้ได้ลักษณะตามแนวอย่างนี้ที่ทำชิ้นงานก็ต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันหรือทางที่ดีถ้าเรายังใช้ไม่ถนัดให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยเลยดีกว่า วาดเป็นรูปทรงคล้ายๆกับส่วนของเส้นโค้งออกมาเป็นวงรีอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีได้ความหนาเพิ่มเติมทำอีกด้านหนึ่งด้วยก็ได้ แล้วก็ตัดออกมาประกบกัน พอตัดออกมาเสร็จตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่า มันลักษณะการกางออกมากางยังไงเห็นลวดลายที่เกิดขึ้นด้านในบ้างหรือยังเอ่ยนี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นชั้นชั้นซ้อนกันอย่างนี้ครับ เป็นตาสับปะรด เหมือนหรือยัง เริ่มเหมือนขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอามาประกบติด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะได้ถี่กว่านี้พี่โตมีอันที่ความหนาประมาณ16ชั้นอันนี้20ใช่ไหม16 16อันนั้นเป็นคูณเป็น32ชั้นอ๋อนี่มีอันปึ้งที่หนากว่านี้เห็นไหมครับ แล้วก็มาประกบติดกันอันนี้เป็นส่วนของตัวสับปะรดนะฮะส่วนก้านขั้วด้านบนเดี๋ยวเราจะมาทำเพิ่มเติม นี่นะครับเดี๋ยวเราวางพักรอไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับมาทำจุกด้านบนตรงนี้กระดาษสีเขียวครับพับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็วาดอย่างนี้ แล้วเราก็จะไปตัดออกมาตามแนวนี้นะครับจึ๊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 บพอตัดออกมาเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ทำมาเพิ่มเลยครับ นี่ แล้วก็ทากาวประกบติดกันครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับประกบประกบประกบกันไปถ้าอยากจะให้หนามาก นะครับก็ใช้จำนวนเยอะๆอันนี้นะครับมีอันที่ทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าด้านสุดท้ายตรงนี้พี่โตยังไม่ได้ประกบกันเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะวางไว้อย่างนี้ ทากาว ด้านข้างด้วยเนาะ แล้วก็ทากาวตรงกลางด้วยครับแล้วนำเอา ไม้ เสียบลูกชิ้น แปะไว้อย่างนี้ รอให้กาวแห้งสักหน่อยนะครับ พี่โตมีอันที่กาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมันอยู่ด้านในนะครับผมแห้งแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยเอามา ใส่เลยเสียบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยสับปะรดประดิษฐ์ ที่เรียกว่าเฮ้ยงานฝีมือ มันไม่ได้ยากมันแค่เราต้องรู้ว่ามันจะติดกันยังไงเฉยๆใช่ไหมครับ มันจะแบ่งว่าอันนี้เป็นเทปกาวสองหน้า3แถว2แถว3แถว2แถวสลับกันพอเรารู้แค่นี้ปุ๊บเราก็ทำแบบนี้ได้เลย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องๆอาจจะรู้สึกว่า โอ้เขาทำยังไงนะมันดู อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันดูแบบ ลวดลายมัน อะไรกันน่ะ มันจะทำให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงพอเรารู้หลักการแค่นั้นแหละ จะทำอีกกี่อย่างก็ได้ครับนอกจากสับปะรด หรือทำเป็นอันนี้อาจจะดูแบบเป็นผลไม้จีนสักอย่างหนึ่งครับดู <laughs> คือพี่โตไม่แน่ใจว่ามันคือเอาเป็นกลมๆสีแดงถ้าเป็นสีส้มมันคือส้ม แต่พอมันเป็นสีแดงเสร็จปุ๊บ มันดูไม่เป็นแอปเปิลเพราะแอปเปิลจะต้องลีๆกว่านี้มันอาจจะเป็นลูก เชอร์รี่ก็จะดูใหญ่เกินไป อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้อาจจะเพิ่มเติม แทนที่จะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็จะเป็นตัว กระดาษสีกระดาษโปสเตอร์ของเรานะครับม้วนๆเข้าไป รอดูชิ้นงานที่น้องๆจะทำมาอวดกันด้วยกระดาษโปสเตอร์แบบนี้นะครับ
ช่วงสอนศิลป์ inbox
เอาละครับสอนศิลป์ Inbox วันนี้น้องอะไรบ้างเอ่ยสวัสดีครับพี่โจ หนูชื่อออร่าค่ะอายุ5ขวบอยากแบ่งปันผลงานปั้นดินน้ำมันบนกระดาษให้ชมกันค่ะหนูปั้นเป็นรูปท้องทะเลกับแมงกะพรุนหลากสีค่ะหนูชอบดูรายการสอนศิลป์มากเลยค่ะติดตามชมมาตั้งแต่อายุ3ขวบที่น้องออร่าทำแมงกะพรุนมามันเป็นการ์ตูนตาปิ๊งน่ารักมากแล้วก็หนวดแมงกะพรุนมีหลายสีด้วยสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่แค่ทำตัวการ์ตูนอย่างเดียวยังทำฉากมาด้วยสาหร่ายทะเลฟองอากาศก้อนหินแบบนี้นะครับออร่าเก่งมากเลย5ขวบเองสุดยอด คนต่อมาครับวาดรูปบนกำแพงใหญ่มากเชียงรายเมืองศิลปินแม่ยกฝาบ้านให้วาดจักรวาลครับน้องปีเตอร์มาจากเชียงรายครับใช้เวลารองสีพื้น1วันแล้วก็วาดและระบายสีอีก3วันนี่ไงตัวอย่างของการทำชิ้นงานแบบอดทนสุดยอดมีความตั้งใจมีความพยายามมากนะครับหมู่ดาวกลุ่มดาวต่างๆแล้วก็มีรายละเอียดด้วยนะครับสาดสีไปอย่างสวยงามสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเลยนะครับขอบคุณปีเตอร์มากแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองของน้องปีเตอร์ด้วยนะครับใครที่อยากจะส่งมาชิ้นงานแบบนี้หรือแบบแนวทางของตัวเองเราชอบแบบนี้อะไรยังไงส่งมาอวดกันได้ครับสอนศิลป์ Inbox ช่องทางการติดต่อมีเพียบเลยครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404ครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางไทย PBS ครับพี่โจลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริง ด้วยกัน